สวัสดีครับวันนี้พบกันกับซ่องพ่อน้อยมาแล้วครับวันนี้ พ่อน้อยมาแล้วที่พามาหว่านเขาโน่นหัวหน้าฟังข้างพูดนะครับทาง หัวหน้าครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยครับ ว่าที่เป็นอะไรครับ นี่ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับ ครบครันครับ มีล้อรถ มีคาดมีพานเรียบร้อย ข้าวปลูกเตรียมมาเรียบร้อยครับ ข้าวเจ้าครับ ว่านข้าวเจ้าประมาณสองสองสามไร่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง ทางโน้นครับเดี๋ยว จะพาไปเบิ้งครับ
ค่ะพ่อน้อยเพิ่นก็ได้เอารถไถลงไปหัวนา ไปไถ หว่านข้าวค่ะ
ตอนนี้ก็ได้มา ถึงโน่น หมองที่ว่านแล้วครับ นี่หน้าอยู่สามไฮครับเรวันอยู่สามไฮนี่แหละครับนี่ นี่ครับที่ที่เดียวเห็นอยู่นี่ครับ สามไฮ เดี๋ยวที่ทำทำการไถก่อนครับ รถกระจอดทาแล้วครับ เดี๋ยวตอนไถก็ติให้เบิ้งจักหน่อยครับ ตอนนี้ก็ไถแล้วไปงานหนึงแล้วพี่น้อง แม่บ้านกำลัง ทำการว่าน สูตร ไผกับสูตรไผครับ การว่านอาจสิบ่คือกันครับว่าน เฮ็ดหน้าว่านเนี่ย บางคนก็ที่คาดก่อน แต่สูตรผมนี่ ว่าคาดก่อนครับ ไถแล้วผมก็ว่านเลย ว่านแล้วก็ คาดถมไปเลยครับ เกิดขึ้นกันครับผมเฮ็ดมาทุกปี ประมาณอาทิตย์หนึงครับที่เห็น เห็นเขาสอดขึ้นเห็นยอดเขาเลยครับ นั่นแท้ดินซุ่มๆบางที่ บ่เกินอาทิตย์เดียวครับ เกิดทุกเม็ด แต่ว่ายังมีตมครับ คืออันนี้คือ ว่านหน้าแห้งครับ สูตรหน้าแห้งแบบนี้ก็ได้ครับ เฮ็ดมาทุกปีครับบ่พลาดครับ การว่านก็แล้วแต่ผู้มักที่มักห่าง ส่ำใด อย่าให้เป็นน้องก้าก็แล้วกันครับ ถ้าน้องก้าแล้วมันก็ บ่ดีปานใด มันสิเป็นฝอยๆครับเวลาถอกห่วงออกมามันสิห่วงบ่ยาวครับห่วงสั้นๆ ผลผลิตก็บ่ดีครับ เผลอๆบ่ถอกซ้ำครับ ตอนนี้ก็ แล้วไปให้นึงแล้วครับแต่ว่าก็จอดเซาเมียก่อน แล้วค่อยเอางานสองครับ ไถงานที่สอง แล้วก็งานที่สามตามกันไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับมันแดดร้อนกลางเว้นครับนี่ ตอนเลาะตอนเที่ยงนี่ร้อนอีหลีครับมื้อนี้
อ๋อพ่อน้อยเพิ่นสิได้ทำการส่วนคันแท่นาไว้ก่อนเนาะค่ะ เพิ่นจั่งสิไถ จ้าพ่อน้อยเพิ่นก็ไถนาฮดใกล้จะเสร็จไร่แล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวอีกบ่กี่รอบ ก็จะเสร็จไร่
ตอนนี้ก็ไถแล้วแล้วครับงานที่สองนี่ก็ นั่งเท่าเมียก่อนครับเมื่อยหลาย แดดร้อนครับตอนนี้ เที่ยงเป๊ะเลย ร้อนทั้งร้อนทั้งเมื่อย รออีกจักหน่อยค่อยสิคาดครับนี่ บางคนก็เบิ่งแล้วก็สิว่าเอ้า เป็นหยังคือจังไถคือไถหด คือบ่ไถแบบ ไถกบกลาง ไถแบบคือไถดำ ไถหวาน อันนี้คือ ตอนแรกว่าแม่นรถไถหน่อยไถครับ คือ รถไถใหญ่ เพิ่นมาไถให้จ้างเพิ่นไถแต่ว่ารถไถใหญ่เพิ่นไถกบกลางก่อนแล้วครับ คันเฮาไปไถกบกลางอีก กลางให้หน้ามันสิสูงครับสิโน่น สิโน่นกลางครับ หญ้าที่ขึ้น มานี้ผมก็เลยมา ไถแจ้ครับ ไถหุดแบบแหวก ไถแหวกกลางครับ มันก็เลย ดินก็กลับขึ้นมาคือเก่าครับนี่ ออกมา สภาพเก่า บ่ให้มันโน่นกลางครับ คือเป็นการไถแจ้ไหมครับ ว่าให้ มันโน่นกลางคือรถไถใหญ่เฮ็ดไว้ครับ บรรยากาศดีครับ กลางเว้น ตอนเที่ยงนี่ ลมพัดเย็นดีครับนี่ นั่งเซามีแห้งอยู่ แถวนี้แหละครับ บรรยากาศดี เย็นถ้ามัน อยู่บ้านเย็นคืออยู่หน้านี่ใครอยู่ครับนี่พัดลมบ่ได้เปิดหรอกครับ นี่อยู่บ้านก็ร้อน สู่บรรยากาศอยู่หน้าบ่ได้ครับ อ่าพอมีอยากมีงานก็ มาเล่นอยู่หน้าก็เย็นดีครับบรรยากาศ ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นกับวันเป็นให้ที่สองครับ กำลังแล้วครับเนี่ย เหลือนิดหน่อยครับ
ค่ะพ่อน้อยเพิ่นก็ได้ทำการคาด ของไฮ่ที่สองนะคะนี่ ที่หว่านเขาไว้แล้ว ตอนนี้พ่อน้อยก็กำลังจะ คาดใกล้จะเสร็จให้แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้พักรถอยู่ไฮ่ที่สี่ค่ะ
เริ่มหว่านไฮ่ที่สามแล้วพี่น้อง ไฮ่บ่ใหญ่ดอกไฮ่น้อยๆ ไฮ่ที่สี่ก็หม้องจอดรถไว้พุ่นละ ไฮ่นั่นก็น้อยคือกัน บ่ใหญ่ปานใดดอก ตอนนี้ครับกำลังหว่านไฮ่ที่สี่ครับ หว่านแล้วก็สิคาด ทั้งสองไฮ่เลยพร้อมกันครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม หว่านคาดเรียบร้อย ทั้งสี่ไฮ่ครับ ไฮ่มันบ่ใหญ่ครับ อ่าก็กำลังงามๆ นี่ครับ สองไฮ่แรกครับนี่ ครับกันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อน้อยมาแล้วนี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ มีซ้ำนี้แหละครับ การว่านเขา ว่านหน้าแห้งครับนี่กับว่าแห้งคักปานใดพอซุ่มๆนี่นะครับ อ่า ก็สิมีอยู่ ที่ให้ซ้ำนี้แหละครับ ปีนี้ที่วัน อ่าผู้ใดมากะ จะเริ่มติดตามช่องพ่อน้อยมาแล้ว คลิปต่อไปนะครับที่มีหยังแน่กะคอยติดตามไปเรื่อยๆครับผมพ่อเป็นกำลังแรงใจให้พ่อน้อยแน่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ